อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบคน
สวัสดีครับHola Hoi correspondent 26 day Junior day 2024 There is a to Lishada to Ya Yubala performance present Hame de Sara Sorry de Hai Eluka and then to Ella Fisha and YouTube La YouTube and El Contino The program itu Primero itu Castalia present name สวัสดีครับHola my number 8 ธีรพันธ์สกุล โพโดกับเทงโกทำประตูยูทูบเบอร์ธีรพันธ์สกุลคานัง De la 4 day to junior to day 2024 day Lisa Rasona active day to feature day 68 to Apollo อายุวัฒนมงคลพระวิสุทธิพัชรวิมลพระอาจารย์ชัยดาศรีรัสโตฟาเมือง ดีไวเซอร์ลำปางแพร่ธรรมยุทธ ซัมเตอร์พับลาดิสติเมืองอิทุลำโปรวินซีลำปาง สัพคีบุญญาลามคีริสุวรรณพจน์ดัมมายุทธเทมเพโล ดิสตริกพระบาดิสตริกเมืองอิทุโปรวินซีลำปางเดลิซาอิทุลาโซนาอาชีบิดาเดลิทุเอ็นฟรีชาเลลิซาโลฟังชัน De criminal itu de como esi pola kabashen imene itu amen itu de and de define information and line continue de realiza actividad to so competent esto final man itu pola este conchando de video clip de hai aqua de la disample casa de la youtuber ธีรพันธ์สกุลคานา ริวคนเนที่ทูบริษัทอาคอนทราดเอ็นเอล เรลิซาโปรแกรมมาซอยธีรพันธ์สกุลโฮลาสวัสดีครับ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจใฝ่ดี นี่แหละยอดมนต์ขลัง นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุนใจ นาง ประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้งฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจไฟดี นี่แหละยอดมนต์คลัง นาง ประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่าสมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหล หลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุนใจ นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวัง น้ำใจคนไทยไหลหลัง เปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนีเริดร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจไฟดี นี่แหละยอดมนต์คลัง นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดว่าอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดว่าอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจใฝ่ดี นี่แหละยอดมนต์ขลัง นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ นาง ประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหล หลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้งฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจไฟดี นี่แหละยอดมนต์คลัง นาง ประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่าสมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหล หลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุนใจ นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่า สมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวัง น้ำใจคนไทยไหลหลัง เปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนีเริดร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจไฟดี นี่แหละยอดมนต์คลัง นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่าสมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดว่าอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ นางประนมน้อมก้มวันทา สวยงามสง่าสมเป็นชาวพุทธดีจัง ขอพรไตรรัตน์ช่วยปัดเป่าทุกข์เพิ่มหวังน้ำใจคนไทยไหลหลังเปรียบดังน้ำมนต์รถมา อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งมีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เรื่อร้างห่างไกลวัดว่าอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจอย่าลืมวันอาทิตย์หน้า เรามาทำบุญอีกครั้ง